Hello 안녕하세요 你好 สบายดี ว้าว วันนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลยวู้มาดูกันดีกว่ามีตัวอะไรบ้าง โอ้โห ช้างน้อยมารายงานตัวจ้า elephant ช้างวู้นี่เป็นช้างน้อยใส่ถ่านนะจ๊ะเอาเดินเลย โอ้โห เดินช้าหน่อยๆ เหมือนถ่านจะอ่อนนะ ว้าวช้างของเราตรงนี้นะ อ้าว dog น้องหมา dog สุนัขวู้น้องหมาสีเหลือง yellow dog ว้าว โอ้โห zebra ม้าลายม้าลายสีส้ม ว้าวเฮ้ย น้องหมาหางหลุด หางหลุดเลยโอ้โอมีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ว้าว ไปเลย แล้วเราก็จะเอาเจ้า monkey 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 ลิง ลิงน้อย ว้าว ถือกล้วยด้วย ตีลังกาโชว์เลย อ้าวไดโนเสาร์มาบังได้ยังไงเนี่ย ว้าว ลืมไม่ได้เลยพี่ควาย buffalo มอ buffalo ควาย ว้าว เรามีพี่ใหญ่ไดโนเสาร์ด้วย เจ้าไทแรนโนซอรัส หรือทีเร็กซ์นี่เอง เอ๊ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัวไหนกันนะ แกะกล่องหงส์กันดีกว่า Swan Fantasy Swan เจ้าหงส์ของเรา มาแกะกันเลยดีกว่า ว้าว มีลูกหงส์ด้วย เป็นหงส์สวนสนุก ว้าว น่ารักสุดๆไปเลยเดี๋ยวเราจะมาใส่ปีกหงส์ก่อนนะ ตรงนี้นะ เอ้ย ใส่หาง พูดผิด นี่ ว้าว ดูสิ มีแสงสีด้วย ไปเลยพื้นเขาไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ ว้าว Swan หงส์ bye bye และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อ่ะ แถมให้อีกตัว Sea Lion เจ้าสิงโตทะเล พร้อมลูกน้อยอยู่บนหลัง bye bye อูอีอูอาอา bye bye.